อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Moonlight Sculptor Dark Gamer นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็มีหลายๆคนถามมานะครับสายฟรีเนี่ยพี่ถ้ามีเวลาเหลือเนี่ยเราสามารถหาเงินได้แบบไหนเพิ่มขึ้นอีกนะครับผมเพราะว่ามีหลายคนบอกว่าเฮ้ยโหนั่งเฝ้าตัวละครบางทีมันก็เบื่อนะครับอยากจะหาเงินเพิ่มนะครับแล้วบอกเลยว่าได้แบบเป็นกอบเป็นกำกันเลยทีเดียวมีวิธีนี้ครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูแบบสดๆเลยแล้วกันนะครับผมขั้นแรกนะครับผมให้คุณปรับสแกนนะครับผมแบบ Elite Monster ก่อนนะครับผมหรือบางคนจะเรียกว่า Eli จะ Elite E อะไรก็แล้วแต่นะครับเอาง่ายๆเนี่ยอันเนี้ยนะครับผมติ๊กขึ้นมานะครับ <coughs> แล้วทีนี้ให้คุณทำการไปที่แมปทั่วไปนะครับผมแต่วิธีนี้เนี่ยผมจะบอกให้ว่าคุณพยายามไปแมปที่คุณคิดว่าเขาปล่อยบอทกันอย่างเดียวเออหรือว่าไม่ค่อยมีคนวาร์ปไปล่านะครับก็คือการล่ากอบบินเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าล่ากอบบินทองมันดียังไงเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูด้วยนะครับผมเอ่ออันดับแรกผมลองไปแมปนี้แล้วกันนะครับ วิธีที่เราจะเจอมันเนี่ยจำไว้ครับต้องติ๊กที่ Elite Monster เอาไว้นะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราจะมองไม่เห็นครับและให้เราทำการวิ่งไปเรื่อยครับวิ่งไปเรื่อยครับวิ่งสแกนวิ่งสแกนนะครับวิ่งสแกนไปเรื่อยครับนะครับให้หยุดโจมตีด้วยนะครับหยุดโจมตีด้วยถ้าเกิดว่ามีคนฟาร์มอยู่ใน map เนี่ยแบบเยอะๆอ่ะนะครับบางครั้งอ่ะเราอาจจะไม่เจอเพราะว่าบางทีบอทมันก็แบบอาจจะไปยิงนึกออกป่ะเออเราดูชื่อไว้ครับเออ Golden Goblin นะครับอย่างเงี้ยน่าจะไม่มีนะครับแต่ว่าอันนี้แนวหนึ่งใช่ไหมลองดูแนวศูนย์ไปครับไปเรื่อยไปเรื่อยเราไม่ต้องไม่ต้องรีบนะครับวิธีนี้ทำได้ทั้งวันนะครับผมผมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมาล่าแบบชั่วโมงหนึ่งอ่ะจะมาทีหนึ่งครับเอ่อใน map อ่ะแต่ถ้าเกิดว่า map ไหนแบบคือผมอ่ะที่ผมมาเนี่ยผมจะมาคู่กันเพราะว่าเวลาผมมาเนี่ยผมจะมาล่ามาล่าคนด้วยเพราะว่ากิลผมอ่ะจะมีกิจกรรมแบบล่าคนตลอดเวลานะครับล่าคนหนึ่งเนี่ยบอกเลยว่าหัวหนึ่งนี่ยี่สิบปีกเลยนะเออสำหรับใครที่เป็นอรินะครับผมแล้วก็ยิงหมดนะครับผมไม่สนลูกใครอ่ะสำหรับอันนี้ไม่น่ามีนะครับผมต่อไปเราไปดูอันอื่นนะครับเออเมดูซ่าแล้วกันเมดูซ่านี่น่าน่าจะเจอบ่อยอยู่ หรือไม่ก็ต้องเป็นพวกคาร์แคลสที่มีหลายๆแบบหลายๆ channel อ่า เอ๋จ้าเอ๋ จ้าเอ๋อยู่ไหนเอ่ย นี่ไงเจอแล้วเห็นไหม Golden Goblin นะครับ ยิงธรรมดาก็ได้นะครับไล่ยิงธรรมดาไป เนี่ยพอมันตายแล้วมันจะได้ถุงมาเห็นไหมครับอ่ามันจะได้ถุงมา ไปต่อครับ ง่ายง่ายครับผมบอกให้เลยว่าวิธีนี้แบบ โคตรง่าย ลองไปดูแต่ว่าแมปนี้คนจะเยอะนะครับ นี่คือแบบง่ายๆนะครับตัวคุณเนี่ยเป็นสายฟรีกระหล่องกระแหล่งไม่ต้องมีของไม่ต้องมีหาเหวไว้เลย นะครับคุณสามารถทำวิธีที่ผมบอกเนี่ยได้นะครับผม โอ้โห แบบนี้มีไหมจ๊ะ ทีแล้วก็วิ่งไม่ลงนะ เออบางทีเราก็วิ่งไม่ลงไม่มีอะไร แต่หาง่ายเอาไว้เป็นค่าขนมแล้วกันผมบอกเลยว่าเป็นค่าขนมได้ง่ายๆวันหนึ่งเอาจริงนะผมเคยได้วันหนึ่งแบบเป็นพันพันกว่าเพชรเลยนะ พันกว่าปีกเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าช่วงท้ายเนี่ยว่าทำไมมันถึงได้เป็นพันปีกนะครับผม วันหนึ่งน่าจะล่าได้ประมาณเป็นร้อยสองร้อยถุงอะนะครับผม อ่าเซิร์ฟ แนวหนึ่งแนวศูนย์หมดนะครับ อาจจะมีคนอยู่ บางทีมันก็มีคนอยู่แล้วแบบบางทีมันก็แบบไปเผลอกดตีอ่ะไม่ใช่เผลอกดตีเลยเออมอนบางคนน่ะมันมันแล้วแต่คนตั้งสแกนน่ะนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วมันไม่ค่อยจะตี Goblin auto นะ เออผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันมันอยู่ที่การตั้งสแกนด้วยมั้งครับ ไม่มี ไม่มีแม้แต่คนก็ไม่มี เกียร์บอทออกคิวตอนนี้ออกคิวหมดอ่ะผมบอกเลย ไม่มีนะครับเราไปดูแมปอื่นดีกว่า หาแคสแล้วกัน <coughs> อะเอ ผมเพิ่งมาตีไปด้วยแหละ นี่ไงเจออีกแล้ว เห็นไหม เออคุณก็แบบวิงวิงแล้วก็ยิงไปเรื่อยครับผม แนวหนึ่งเจอไปแล้วต่อไปแนวแนวสองต่อ วิ่งสแกนวิ่งสแกนไปเรื่อยครับ ใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบอะไรให้มันมากมาย อันนี้คือผมทำให้ดูสดๆเลยนะ เออ เพราะว่า เอ้ย นั่นแน่ นะ เจออีกแล้ว ง่ายง่าย ผมบอกเลยว่าวิธีนี้ง่ายครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้พลังอะไรเยอะแยะด้วย เออ ผมบอกเลยไม่ต้องใช้พลังอะไรเยอะแยะด้วย คุณตัวง่อยๆเปรี้ยๆ คุณก็ทำได้ เห็นป่ะ ได้ถุงมาอีกแล้ว นะ เราก็ย้ายแนวต่อ อ่ะ เจออีกแล้วเห็นไหม เนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ย ทำไปเงี้ยไปเรื่อยๆครับ วนลูปไปเรื่อยๆ นะครับ เออ ทำวนลูปไปเรื่อยๆ ลองเอาอีกสักอันไหมล่ะ นี่แล้วกัน แต่ว่าแมปนี้คนน่าจะอยู่เยอะ อาจจะเจอยาก จ๊ะเอ๋ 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 ไปไหนกันหมด จ๊ะเอ๋ ติดสเปซ สเปกเตอร์ ไม่เจอนะครับ เอาเป็นว่าปล่อยฟาร์มไปก่อนแล้วกันตรงนี้ อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าเรายิงไปเรื่อยแล้วก็ติ๊กอย่างที่ผมบอกอะนะ อย่าลืมนะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณต้องติ๊กโหมดตรงนี้เป็น Elite นะครับ Elite Monster นะครับผม เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยนะครับ มันจะหากอบบินไม่เจอนะครับผม ต้องติ๊กทุกครั้งนะครับ ตอนก่อนที่คุณจะไปล่านะครับ ทีนี้พอคุณล่ามันปุ๊บอะ ถามว่ามันได้อะไรพี่ นี่ไง มันก็จะได้ไอตัวถุง เอ่อ นี่ ถุงนี้มาเห็นไหม เออ แล้วเราก็เปิดถุงนี้แหละนะครับผม มันก็จะได้ในส่วนของ ใบคาร์ฟม่วง ผมพูดเลยดีกว่า วันหนึ่งผมเคยได้ประมาณ สองพัน ปีกนะครับผม เพราะว่าย้ายไปยิงกันเล่นเนี่ยแหละนะครับ ผมได้มาประมาณร้อยกว่าถุงมั้ง แล้วก็ระยะเวลาในการไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ หนึ่งชั่วโมงผมจะไปทีหนึ่ง เออ ผมก็ยังไม่มั่นใจว่ามันจะเกิดยังไง แต่ว่า ผมเคยเจอใน map chapter สามอ่ะ มันเกิดสองตัวนะ ใน map มันมีอยู่สองตัวนะครับ มันเป็นอย่างนี้เหมือนกัน แต่ว่าในแบบ chapter สองอะไรพวกเนี้ย เออ บางทีผมเจอแค่หนึ่งตัว แต่ chapter สามเนี่ย chapter คืออะไรอีก เดี๋ยวบางคนไม่รู้อีกเนี่ย chapter สามอย่างเงี้ย บางทีผมเจอใน map สองตัวนะครับ อย่างเนี้ยนะครับ chapter สี่ด้วยนะครับ มีสองตัวเหมือนกัน แบบ peak ๆเลยอะนะครับ ผมเคยเจอ map หนึ่งมีสองตัวนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันไปประจวบเหมาะกับการที่ว่า มัน reset พอดีหรือเปล่าไม่มั่นใจ แต่ผมเคยเจอใน map มีสองตัว แต่ว่าเอาง่ายๆว่าถ้าเราจะเอาชัวร์ก็คือยิงตัวหนึ่งแล้วก็ย้ายแนวเลยครับ ดังนั้นนะครับก็อย่าลืมแล้วกันนะครับผมยิ่งถ้าเกิดในแบบต้นๆเนี่ย มีนะครับ map ที่แบบว่า bot อยู่เยอะๆอ่ะคุณไปย้ายหาได้นะครับ เพราะว่ามันทำให้คุณอ่ะเจอกอบบินง่ายขึ้นนะครับผม แต่ว่าบางทีมันก็อาจจะมีบางตัวที่แบบว่าไปเผลอยิงมันนะครับ ยังไงก็ต้องลองดูแล้วกันอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ ผมมีคลิปนะครับเอ้ยไม่ใช่อันนี้แหม โอเค นี่แหละนะครับ นี่เป็นตอนที่ผมเปิดนะครับ ลองดูนะครับ อ่า อันนี้เนี่ยผมมีอยู่ห้าสิบถุงเห็นไหมนี่ห้าสิบถุงนะครับ เออทีนี้อ่ะเดี๋ยวผมเปิดเลยนะครับ เปิดทีละสิบแล้วกัน เปิดทีละสิบปึ๊บแป้งอ่ะเดี๋ยวผม stop ให้ดู ต่อให้คุณเปิดไม่ได้ของใช่ไหมคุณก็จะได้พวกเม็ดพวกนี้เห็นไหมอันที่หนึ่งกับอันที่สองเนี่ย แล้วก็อันสุดท้ายเห็นไหมที่เป็นเงินน่ะนะครับ เห็นป่ะไม่ว่ายังไงอ่ะในถุงเนี้ยก็ทำให้คุณน่ะได้เงินเยอะแล้วก็ได้ของเยอะครับเออคุณสามารถเอาไป craft ของวัตถุดิบได้ต่อเห็นป่ะดูดิเออนี่ไปยี่สิบถุงแล้วนะต่อไปเอ้ยมันยังไงวะมันต้องเปลี่ยนที่ยืนหน่อยไหมนะเปลี่ยนท่ายืนหน่อยไหมเปลี่ยนเซตของหน่อยดิเออเผื่อมันจะแบบนะ drop ตูมตามลองนี่ลองไหนเห็นป่ะใบผมมามีเพียบเลยนะครับปั๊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 บเทียไปเฮ้ยนี่ไงเห็นป่ะมาสองใบผม stop ให้ดูเห็นป่ะเนี่ยมาสองใบเลยเห็นไหมครับซึ่งบอกเลยว่าใบอาวุธอะอย่างเซิร์ฟผมเนี่ยมันถูกแล้วมันก็คงไม่แพงมากอาจจะใบละร้อยหนึ่งใช่ไหมแต่ใบประดับเนี่ยห้าร้อยแน่นอนนะครับเออง่ายๆนะครับเห็นป่ะแล้วไหนจะวัตถุดิบข้างหลังอีกคุณเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นทอง silver นะครับแล้วก็สามอย่างสีเขียวว่าตรงกลางอ่ะมันเอาไว้ใช้ craft ของนะครับผมยิ่ง craft ของฝั่งสมุทรได้เนี่ยยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับเดี๋ยวผมลองราคาให้ดูนะครับเซิร์ฟผมเห็นป่ะอ่าเนี่ยเห็นป่ะร้อยหนึ่งเห็นป่ะเอาจริงตั้งร้อยหนึ่งก็ออกนะครับแล้วก็อันเนี้ยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยเห็นไหมเออผมบอกเลยว่าวันหนึ่งอ่ะผมได้หลายใบนะครับเออวันหนึ่งผมก็เคยล่าผมเคยล่าได้ประมาณร้อยห้าสิบถุงอ่ะถึงเท่าไหร่ร้อยเก้าสิบถุงมั้งเออผมก็วิ่งหาอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเพราะว่าก็คือหาคนยิงด้วยเพราะว่ายิ่งเก็บค่าหัวได้เยอะยิ่งดีนะครับผมแล้วก็พวกโกพวก silver ผมก็มีเยอะแล้วก็วัตถุดิบในการสร้างของผมก็มีเยอะเช่นกันนะครับดูดิเปิดไม่เท่าไหร่อ่ะผมบอกเลยได้ได้มันจะเป็นร้อยแล้วคุณเห็นป่ะไอเม็ดม่วงอ่ะนะครับผมแล้วก็ไอเม็ดฟ้าเห็นไหมเออแล้วไหนจะไอ gold กับ silver อีกนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับที่ผมลองเปิดให้ดูนะครับผมโอเคนะครับและนี่แหละครับเป็นวิธีที่สายฟรีนะครับผมหรือว่าคนทั่วไปที่มีเวลาหรืออาจจะไม่มีเวลาก็แล้วแต่คุณลองไปล่าดูอย่างที่ผมบอกเพราะว่ามันเจอง่ายนะครับผมเออแล้วก็ผมอาจจะไปทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับแต่ละ map อะนะครับผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันเกิดยังไงเท่าไหร่นะครับหรือถ้าเกิดว่าใครมีเวลาเกิดของ Goblin ชัวร์ยังไงก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้แล้วกันนะครับเผื่อให้เพื่อนๆคนอื่นได้รู้ด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีฟาร์มเงินด้วย Golden Goblin นะครับผมบอกเลยว่ารวยจริงนะครับวันหนึ่งเนี่ยพันสองพันปีกเนี่ยชิวๆนะครับคุณสามารถหาได้แน่นอนนะครับโอเคยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ายังไงฝาก NgorCH Channel ด้วยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ไปถึง หนึ่งแสน sub ไวๆด้วยแล้วกันนะจ๊ะโอเคบ๊ายบายจ้ะจุ๊บๆ